ผมไม่ได้มาวังกะพี้เนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณเกือบสิบปีแล้วครับท่านผู้ชม วังกะพี้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ถนนกลายเป็นสี่เลนแล้วครับ นะฮะ ตรงเทศบาลบ้านเกาะเนาะตรงข้าม โอ้โหยาวไปถึงนู่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขับรถไปดูนะครับไม่ได้มานานนะใครที่ เป็นคนอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ไม่ได้มาวังกะพี้ หลายปีนะครับ ตอนนี้วังกะพี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ กลายเป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับรองรับรถใหญ่ เช่นรถขนอ้อยรถสิบล้ออะไรพวกนี้สบายเลยนะครับนี่ตรง เทศบาลบ้านเกาะเนาะ พัฒนาไป โอ้โหความเจริญนะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเป็นคนอุตรดิตถ์หรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับตอนนี้วังกะพี้ได้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ตอนนั้นผมไปบ้านโคกก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับแต่บรรยากาศความเป็นลูกทุ่งนะฮะยังคงอยู่นะครับดู โอ้เปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะครับวังกะพี้ ถนนใหญ่มากเลยถนนน่าจะเพิ่งเสร็จนะท่านผู้ชม น่าจะเพิ่งเสร็จเนาะเพราะว่าดูจากร่องรอยแล้วยังใหม่อยู่เลยนะสี ยางมะตอย ใหม่มากนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเพิ่งเสร็จนะครับโอ้ ก็ไปทะลุ อ่า คือเส้นนี้ก็ไปทะลุเอ่อวัดท่าทองเนาะแล้วก็สามารถไปถนนใหญ่ได้นะครับ เข้าสู่ถนนใหญ่ซึ่งเป็นถนนเลี่ยงเมืองอ่ะ อ่ะเส้นทางนี้ก็คือเป็นถนนเลี่ยงเมืองตั้งแต่วังศรีสูบนะครับทะลุมานี่นะครับวังกะพี้เลยนะครับ ทางไปโลตัสใช่ไหมอ่าเป็นเส้นเดียวกันนะครับ โอ้โห ไม่ได้มานานนะครับว่าแต่ว่ายูเทิร์นตรงไหนครับเนี่ยโอ้โห ไกลน่าดู อ่านี่เป็นบ้านเพื่อนผมนี่นะไม่ได้มานานเออเดี๋ยวแวะดีกว่านี่บ้านเพื่อนนะครับเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะเลย โอ้โหไม่ได้มานานครับนานจัดจริงๆนะ ก็เสร็จพร้อมๆกันครับตลาดสดบ้านเกาะโอ้โห จะถึงวังกะพี้แล้วข้างหน้านี่เป็นบ้านเกาะอยู่นะครับ ก็เจริญรุ่งเรืองเนาะท่านผู้ชมโอ้โห ข้างหน้านั้นอะไรไม่รู้ครับ รู้สึกจะเป็นปั๊มน้ำมันบางจากเปล่าแล้วก็มีปั๊มน้ำมันอะไรนะปตทด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นการ รีวิวไปเลยเนาะ สำหรับเส้นทางวังกะพี้นะครับ ถนนตัดใหม่ โอ้เจริญรุ่งเรืองมากท่านผู้ชมผิดจากเมื่อก่อนเลยนะสิบปีก่อนผมมาเนี่ยโอ้โหป่าทั้งนั้น แล้วบ้านก็ห่างๆก็เป็นบ้านไม้นะครับบ้านไม้สองชั้นเป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้กลายเป็นบ้านปูนหมดแล้วครับก็คือเป็นบ้านกึ่งโมเดลไปหมดแล้วครับโมเดล โอ้ยนี่น่าจะเป็นไซโลครับ บางจากไซโลเก็บข้าวเก็บอ้อยอะไรพวกนี้นะครับเก็บน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้นะใหญ่มาก โอ้โห ว่าคือผมมองไม่เห็นความเป็นวังกะพี้สมัยก่อนเลยครับไม่เหลือ ไม่ได้มานานนะครับเนาะโอ้โห อยู่ใกล้ๆแท้ๆเลยผมอยู่ในเมืองเนี่ยแต่ผมไม่เคยได้มาวังกะพี้นานมากครับ โอ้โหมันเปลี่ยนไป หน้ามือเป็นหลังมือ เฮ้ยผมเลยยูเทิร์นมาแล้วมั้งเนี่ยผมจะไปกลับตรงไหนโอ้โห เวละ อ้าวยูเทิร์นอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย อยู่หน้านู่นนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขี่ไปก่อนเนาะ อ่ามาถึงโรงเรียนวังกะพี้นะผู้ชมใช่เปล่าวะ น่าจะใช่นะ โอ้โรงเรียนยังเป็นโรงเรียนอยู่นะครับ แต่บ้านช่องแถวนี้เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับโอ้ผมเมื่อก่อนผมมีเพื่อนอยู่บ้าน บ้านอยู่วังกะพี้เยอะมากเลยนะครับตอนนี้ก็อายุมากกันแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตาม กาลเวลานะครับ โอ้โห ข้างหน้าน่าจะเป็นวัดท่าทองแล้วล่ะ ข้างหน้านะครับน่าจะเป็นเอ่อถนนตัดไปทางสะพานวัดท่าทองอ่ะ ไม่มานานเลยอ่ะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว บ้านเรือนที่เคยเป็นไม้สองชั้นก็ แทบจะไม่มีแล้วนะครับเปลี่ยนไปหมด เปลี่ยนไปเยอะจริงๆ โอ้ดูดิ มันเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าบ้านเพื่อนผมอยู่แถวไหนเอ้ยยังมีบ้านไม้ให้เห็นอยู่นะครับเนี่ย อ่ายังได้บรรยากาศบ้านไม้อยู่นะครับ เออผมจำไม่ได้แล้ว มันนานมากจริงๆนะครับ เมื่อก่อนบ้านเพื่อนผมอยู่แถวนี้ผมก็เคยมาแถวนี้เป็นพักใหญ่ๆเลยนะครับเพราะตอนนั้นก็มีเพื่อนอยู่แถวนี้เยอะนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สำหรับวังกะพี้โอ้บ้านสวยเลยทีเดียวนะครับ นั่นแหละครับความเจริญมันก็เข้าไปสู่หมู่บ้านทั้งหลายแหล่นะฮะ แม่ถ้าเกิดผม ผมก็จำไม่ได้เนาะมันน่าจะเลยไปทางนู้นครับเพราะบ้านผมน่าจะเลยโรงเรียน วังกะพี้ไป โอเคครับท่านผู้ชม ก็ มารีวิวถนนใหม่แล้วกันเนาะ <laughs> ไม่รู้สิผมไม่ได้มานานแล้วไม่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงไปสักขนาดนี้นะครับไม่คิดนะฮะว่า วังกะพี้จะโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้นะครับไม่คิดจริงๆ ปั๊มน้ำมันมีเซเว่นตรงนี้ด้วยนะครับ ความเปลี่ยนแปลงไป ตามยุคสมัยนะครับ เส้นวังกะพีนะครับทางนี้ก็ไปทะลุโลตัสเลยแหละครับ ขับไปเรื่อยก็ไปโลตัสนู่นแหละครับ ปั๊มน้ำมัน อันนี้สิมันใหญ่โตมโหฬารจริงๆครับ ไม่เห็นมีป้ายบอกว่าคืออะไรด้วยนะครับน่าจะเป็นไซโลเก็บข้าวหรือเปล่าผมไม่รู้อะแต่ใหญ่มโหฬาร เบิ่มเทิ่มเลยครับ ก็น่าจะเป็นไซโลละมั้งเนาะเพราะว่าคน วังกะพีเขาก็ทำนาทำไร่กันเยอะนะครับ นี่อะไรวะเนี่ย เอออันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ร้านค้าอะไรสักอย่าง <laughs> โอ้ย นี่ นี่อะไรอ่ะอ๋อทำเหล็กสแตนเลสโอ้รับทำสแตนเลสด้วยนะครับ จะเจอเพื่อนไหมเนี่ย คงไม่เจอแล้วมั้งถึงเจอคงจะจำกันไม่ได้ ลาบยัดโส โรงเรียนธนาสอนขับรถยนต์อ่ะโรงเรียนสอนขับรถยนต์นะผู้ชมเว้ยเฮ้ยหลอนตกใจที่ว่ามีรถสวนมาเมื่อกี้นะผู้ชม หลอนสุดๆโอ้โหขนลุกวืบเลย อ่าที่ไหนได้เป็นเงาอะไรก็ไม่รู้ ใจหายแวบเฮ้ยไอ้แบงค์นี่หว่า ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ ไอ้สัตว์นั้น มันไอ้แบงค์นี่หว่า ไอ้แบงค์คือมันเป็นเด็กร้านผมเองครับมาคอยเสิร์ฟอาหารที่ร้าน ไม่คิดไม่ฝันจะมาขี่รถอยู่วังกะพีมาได้ไงวะเนี่ย โอ้พระเจ้าเป็นเด็กแบบว่า สมาธิสั้นนะครับผมก็ อุปการะไว้เพื่อให้มันมีงานทำนะ จู่ๆมันขี่รถสวนผมไปอะแล้วผมเรียกมันมันไม่ตอบด้วยนะ อะไรของมันวะเนี่ย ว่าแต่ว่ามันขี่มาทำไมทางนี้นะ อ่ะนี่ละมั้งบ้านเพื่อนผมอะ ใครบอกวะ เกียรติศักดิ์พ่อพันธุ์ปลา น่าจะใช่แล้วเนี่ย แต่ว่าปิดประตูครับก็ อย่าไปรบกวนเขาดีกว่า เอาละครับผมก็ขี่มาเรื่อยจนกระทั่งถนนเนี่ยมันตัด จะเหลือสองเลนแล้วนะผู้ชมก็คือจะมาถึงไอ้ปิดเปิดรถไฟตรงวังกะพีอะเนาะอ่าผมขับไปเรื่อยนะ อ่าเข้าสองเลนแล้วครับท่านผู้ชมตรงหน้าก็จะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามแยกเฉียงเฉียงอ่ะที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆที่จะเข้าไปในเมืองนะครับสมัยก่อนนี่โอ้โหเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับสำหรับสามแยกข้างหน้านั่นนะครับ เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นทางตรง มันหลอกตาครับท่านผู้ชมเห็นไหม เหมือนกับจะตรงไปใช่ไหมที่จริงแล้วมันเป็นแยกนะครับถ้าใครขับมาเร็วๆเนี่ย ก็จะตัดสินใจไม่ถูกนะครับ เห็นไหม ขี่มาตรงฟิวใช่ไหมปรากฏว่าทางนี้มันเลี้ยวครับแล้วมันมีแยกอยู่ในทางตรงท่านผู้ชมดูดิเห็นไหมมันมีแยกอยู่ในทางตรงครับตรงนี้อันตรายโคตรเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับตรงนี้เกิดอุบัติเหตุโคตรบ่อย อ่ะผมก็ตรงไปยัง ปิดเปิดรถไฟครับเพื่อจะไปเอ่อ โลตัสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเส้นทาง ของถนน วังกะพี้ที่สร้างขึ้นใหม่นะครับก็ มารีวิวแล้วเลยเนาะก็บังเอิญนะฮะผมไม่ตั้งใจจะมาหรอกจะมาซื้อของก็เอ๊ะมันทำไมแปลเปลี่ยนไปขนาดนี้นะอ้าวมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ตรงไปเปิดรถไฟจะเป็นแหล่งขายของพวกไม้ไม้กวาดแล้วก็ อะไรมากมายเลยนะ ไม่รู้เขารับทำเปล่านะ แต่ผมว่า ดีนะนั่นไงก็คือปิดเปิดรถไฟครับข้างหน้าผม เฮ้ยเขาน่าจะรับทำแน่ผมว่า แล้วเปิดรถไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเครื่อง เครื่องพันอ่ะนี่นี่แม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 ่อ่าแม่แม่มาขายของนี่ขายมานมนานแล้วเนาะป้าเนาะเออเห็นไหมตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยโอ้โห
จ้า จ้า โอ้นี่ก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้อะเท่าไหร่แล้วแม่อายุอ่ะ
ขายมา เจ็ดสิบหกค่ะ
โอ้โหเจ็ดสิบหกแม่
เหมือนกัน
เจ็ดสิบหกเท่ากันหืมแข็งแรงโคตรเลยท่านผู้ชม ก็ขายพวกเครื่องจักสานเนาะอืมอยู่ตรงนี้ครับมาอุดหนุนกันได้นะท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
หายากอยู่เนาะสมัยเนี้ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอันนี้เขาไว้อะไรฝาชี
วันนี้ต้องโน้นอันนี้บิ๊กติ๊กเอ
อ๋อฝาชี ไอ้ที่ทำข้าวข้าวพันอะไรเงี้ยเนาะคุมเอาเนี่ยเห็นไหม
ฝาขนม อ่า หวาน
มัน
ข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเหนียวเนาะฝานึ่งข้าวเหนียวครับเอ้ที่นี่เขารับทำไหมป่ะครับทำแบบพวกเอ่อลังไม้ไม้พวกนี้เขารับไหม
ค่ะ ไม่ไม่ค่ะ
อ๋อรับมาอย่างเดียวเนาะ
รับอย่างเดียว
อ๋อไม่ได้ทำเนาะ
ไม่ได้ทำค่ะ
มีเปเปหวายด้วยท่านผู้ชมอืมน่าจะรับมาจากแพร่แหละลักษณะเนี้ย
มีค่ะ นะ
น่าจะเป็นพวกงานแพร่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
งานใต้ค่ะ
งานใต้เหรอครับอ๋องานใต้ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เนี่ยครับท่านผู้ชมมาหาซื้อได้เลยเนี่ยมีปลาตะเพียนด้วยอ่ะ มีคันเบ็ดด้วยอ่ะเบ็ดปักอือหือ เมืองไม่มีอ่ะ ครับ เฮ้ยผมเห็นตะกร้าท่านผู้ชมตะกร้าตะกร้าครับผมตามหาอยู่ นี่เลยเท่าไหร่ไม่รู้ มันสวยมาก
ไป
นี่เท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบท่านผู้ชม
อ่าหวายนะพี่หวาย
สวยนะเนี่ย หวายอ่ะเดี๋ยวผมลองหน่อยดิ ใส่รถผมได้ป่ะ สี่ร้อยห้าสิบไม่แพงนะท่านผู้ชม นี่สี่ร้อยห้าสิบครับ เอามาใส่รถถ้าจะเท่น่าดู มับเขาให้ เหมือนลังนกไงชอบคนเนาะท่านผู้ชม สี่ร้อยห้าสิบครับ กล้าหวายนะครับท่านผู้ชม
หวาย
เราเอามา modify ใส่หลังรถวินเทจเราน่าจะดีนะเนี่ย อืมแต่ใหญ่ไปนิดนึงนะแต่ว่าผมว่าโอเคเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบครับไม่แพงด้วยนะครับเป็นหวายนะครับทำยากนะ ขอบคุณมากครับแม่ครับอ่า
ค่ะค่ะ
เราก็ลืมถามร้านชื่อร้านแม่ชื่อร้านอะไรครับ
อ๋อไม่มีชื่อร้านค่ะ
ไม่มีชื่อเนาะแต่มาเจอแน่นอนเนาะไปเปิดรถไฟนี่นะครับอ่าเจอคุณแม่นั่งขายอยู่นี่
ค่ะ ค่ะแม่ลิน <laughs> ชื่อแม่ลิน
แม่ลินอ่าถามหาร้านแม่ลินก็ได้นะท่านผู้ชม อาจจะมีของที่ท่านผู้ชมอยากได้เยอะแยะเลยมีทั้งเขียงและโต๊ะไม้ด้วยนะเปหวาย
มีมีค่ะ
มีกระไดไม้ไผ่ด้วยเอ้านี่มีซุ้มไก่ไม้กวาด กระไดไม้ไผ่นะท่านผู้ชมอ่ะ นะถ้าหากันอยู่นะผมว่าที่นี่เหมาะเลยนะครับ โอ้ ขอบคุณมากครับผมจะเอาไปเก็บที่เดิมก่อน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบอาจจะโดนนะผู้ชมเดี๋ยว สี่ร้อยห้าสิบครับสวยด้วยนะ อุ้ย โอเคท่านผู้ชมผมก็คงจะ พาท่านผู้ชมมาโอ้โหเขามีเตียงด้วยเตียงไม้ไผ่เนี่ยแค่เขาเรียกแค่ แค่ไม้ไผ่ครับ นี่แค่ไม้ไผ่ไม้กวาด เขามาหาซื้อกันได้เนาะโอ้ย คือพวกสิ่ง ถักสานทออะไรพวกนี้จากไม้จาก โอ้ไม้พายก็มีนะครับ อ่ะท่านผู้ชมก็มาตามเส้นทางที่ผมบอกกันเนาะ ถ้าหาอยู่นะมาหาพี่เขาได้นี่ร้านแม่ลินอ๋อ ราคาไม่แพงด้วยนะครับมีกรงนกด้วยนะ อืม คือพวก อ่าอุปกรณ์ชาวสวนชาวไร่นะครับ ครบเลยนะครับ ที่ตักขยะ อืมโอเคนะท่านผู้ชมนะแล้วเจอกันนะครับคลิปหน้าคลิปนี้ผมไปก่อนละท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บายครับท่านผู้ชมครับเส้นทางวังกะพีนะครับตรงปิดเปิดรถไฟนะครับมาเลย